สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แข่งขันที่ เวทีมวยราชดำเนิน รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้ยังคงดุกันต่อเนื่องครับ คู่ในรายการ ห้า คู่นี่น็อกไปถึง สี่ คู่เลยครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คู่แรกครับ เป็นทางด้านของสุรศักดิ์ครูดามยิมครับนักชกแดนใต้จากจังหวัดตรังฝั่งซ้ายมือครับ เจอกับแดเนียลนาซีเมนโตจากบราซิลครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ มาดูฮะเกมคู่นี้สงครามน็อกด่วนชกแบบไหนครับโอ้อันนี้นี่ออกมาได้แข็งแรงเหลือเกินทางด้านของสุรศักดิ์ครับ หนักหนักเน้นเน้นยัดเข้าซ้ายนำเข้าขวามัดขวามาใส่ยอกไปอีกทีหนึ่งโอ้โห โหนี้นี่มาแข็งแกร่งเหลือเหลือเกินครับสุรศักดิ์ครับดูครับ แกออกด้วยความมั่นใจครับแล้วก็เน้นเน้นเนื้อเนื้อทั้งนั้นครับโอ้ แดเนียลโดนชุดนี้เข้าไปครับสงครามศอกมาแล้วครับ โอ้ดูรอดไม่รอดครับ แต่ว่าโดนเยอะครับจังหวะที่โดนจู่โจมนี่ก็พยายามที่จะ กอดไว้ครับ จับตาดูจังหวะต่อจากนี้ครับคุณผู้ชมครับ เป็นจังหวะที่ดราม่าในเกมและก็ในโลกโซเชียลอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ จังหวะที่สุรศักดิ์ follow ตามเกมแล้วแม่ จังหวะฟรีคิกจังหวะนี้กรรมการมันสับมือนับเลยครับ และแล้วนี่ลุกขึ้นมาเซ่และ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 กรรมการ ยุติเกมไปครับเจ้าตัวจะไม่ได้ดีใจด้วยจะเป็นจังหวะที่พัวพันตามน้ำเดี๋ยวดูภาพช้าครับน่าจะชัดเจนครับว่าจังหวะนี้มันติดพันแบบไหนอย่างไรครับ โอ้ดูเจ้าตัวนี่หมดสภาพเลยครับนี่จังหวะครับดูภาพช้าครับจังหวะที่เจ้าตัวที่เสียหลักแล้วโอ้โหนี่นวมแตะพื้นชัดเจนแล้วครับ อาจจะจะจะเอาจริงๆตามกติกาเนี่ยถือว่าฟาวเลยนะครับ โอ้จังหวะที่เดนิเอลนี่แกไปเสียหลัก ถลายล้มไปเลยครับแล้วก็จังหวะที่นวมนี่แตะพื้นไปแล้วครับ แต่สุรศักดิ์นี่ นั่นแหละครับ ฟรีคิกเต็มคางครับสุดท้ายก็ชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งครับก็อ่ะ ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับมาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับฮามิด เรคาบีนักชกจากอิหร่านฝั่งซ้ายมือครับกางเกงแดงเจอกับเปาโลดีแอนโตนีจากเยอรมนีครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสองปอนด์ครับนี่ต่างศาสตร์ยังไงใส่กันรถนี่พี่น้องเมืองดูนำเข้าไปเมืองดูนี่ นั่นตัวที่เต้ยมาดูเออกาสีแย้มไปหนวดคอยกันทื่นเอาซะแล้วนำเข้าไปยอกซะเตะซ้ายหลุดครับโอ้โหครับเปาโลนี่ ออกวุกแบบนี้ก่อนก้านคอเลยครับ ขณะที่ฮามิดจากอิหร่านครับพยายามที่จะกดสูตรท่าไม้ตายครับนี่มันเนศอกแล้วมา วางแข้งซ้ายอีกทีวางแข้งซ้ายเปิ้ลครับโอ้โหดูเปาโลนี่ เตะซ้ายหนักๆเน้นๆครับแมวเนี่ยเตะใกล้ห้ำกันสิที่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห กรรมการเช็คของแล้วยังอยู่ครบครับสับมือชกต่อครับ ฮามิดเนี่ยนี่รอจังหวะอยู่ระหว่างแค่ขวาอีกทีครับโอ้จังหวะจระเข้ฟาดหางมาครับยางส้นกับปากกาครับนี่โอ้กดสูตรฟาดหางมาหลายทีครับ แต่ว่าเขาโปโลนี่แกรออยู่แล้วครับรอกดสูตรท่าไม้ตายครับยัดเข้าขวาอากาศเริ่มไม่ดีมาเรื่อยๆครับ จังหวะ back kick จระเข้ฟาดหางของเปาโลครับขณะที่ฮามิดนี่โดนบ่อยๆก็เริ่มมีอาการเริ่มโดนแข้งซ้ายโอ้โห โหนี่ไปเลยครับ แต่ตัวจะตีลังกาเรื่องมาตีบ่เป็นสินี่พี่น้อง <laughs> เอาตีบ่เป็นกับปีนเสียงอีกแล้วเฮ้าว่าเราไปเปาโลค่อย นี่ครับ โอ้ยกแรกแพ้คะแนนยกสองชนะคะแนนแล้วยกสามนี่ชิงดำแกมา ซัดก้านคอ น็อกกลางอากาศครับดูครับทับชาครับนี่ครับ ตีนซ้ายครับ โอ้โหเต็มบาทาครับ กรรมการพุ่งเหลาเซฟแทบไม่ทันครับนี่ฮะ ไม่ทันเลยฮะจังหวะที่มันเร็วจริงๆครับนี่ครับ โอ้ถือว่า โดนเต็มจริงๆครับหนักด้วยฮะแข้งของเปาโลครับ เกมกำลังสนุกกำลังเร้าใจต่อเนื่องครับโอ้โห ถึงกับลงเปลครับดอกนี้ฮะ แล้วเลือดมาด้วยฮะอู้น่ากลัวฮะจังหวะนี้ครับ ชนะน็อกไปในยกที่สามครับเปาโล เอเดียนโทนี่ครับนักชกจากเยอรมนีครับ อ่าดุจริงๆครับน็อกสองคู่ต่อเนื่องเลยได้พี่น้องครับมาบางคู่ที่สามเหมือนนี่นี่ ปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ เจอกับเจสันคุณนักชกจากนิวซีแลนด์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับ มาดูครับสงครามน็อกด่วนจบแบบในครู่นี้ฮะ ปาฏิหาริย์จดจดจ้องจ้องหาจังหวะจะหาช่องครับเพื่อที่จะ ใช้อาวุธที่ตัวเองถนัดนั่นคือศอกครับ ประจวบเหมาะกับจังหวะที่โยนเข่าขวาไปครับคู่ต่อสู้นี่เริ่มระแวงหมัดระแวงศอกแล้วก็มีจังหวะที่ ต่อยซ้ายแล้วก็ แหมมีจังหวะศอกซ้ายนี่ก้นเตี้ยไปครับโดนนับแปดเลยฮะทางด้านเจสันคุณ โอ้ครับลูบหน้าผากตัวเองทีหนึ่งครับ เช็คดูว่าเลือดมาหรือยังครับกรรมการสับมือชกต่อครับปาฏิหาริย์น่าจะไม่ให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกรรมการจ้องแล้วยังประทันจับเตียจานงอกเข้าต่อสนามไปเศร้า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  ไปกลับสหามเอ้ย โอ้โหนี่ดุจริงๆครับ สามคู่นอกรวดครับพี่น้องครับโอ้โห ดูภาพช้าครับนี่ศอกซ้ายก่อนครับ ค่อยๆทลาทะลวงไปครับทางด้านของเจสันคุณครับ จากนั้นพอลุกขึ้นมานี่ก็ จัดให้ ซูเปอร์ วี ไอ พี ครับ พิเศษครับนี่ฮะ สับศอกก่อนแล้วก็ซ้ายขวามาเรื่อยๆแล้วก็ กรรมการยังบ่จับตีจันบ่จับอีกที งอกอีกสันตัวสนาวเออเอาพ่อละสันนะสุเดี๋ยวตนเขาว่าจะไป จบยกแรกครับไปหารพ่อหลักบุญนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีครับชนะน็อกไปครับอ่ะยังดุกันต่อเนื่องครับมาเบิ่งดูน็อกกันยกใดคู่นี่ ปังต่อพอหลักบุญครับนักชกจากอุบลนี่แล้วครับเมื่อสักครู่พี่ชายปฏิหารชนะน็อกไปแล้วครับอันนี้มาดูที่ปังต่อพอหลักบุญครับ เจอกับมาลัยทองหนุ่ยสี่มุมเมืองจากเพชรบูรณ์ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับเอา วางแข้งขวาวางเกี่ยวกับเบิ้ลครับมัดโอ้โหนี่ครับ ถือว่าวันนี้มาลัยทองมาแทนครับ เข้าเวรแทนแต่ว่ามาดีเลยครับยกแรกนี่ชนะคะแนนไปด้วยสองต่อหนึ่งเสียงครับ จากนั้นนี่ปังต่อเห็นว่าท่าทีจะไม่ดีครับ เริ่มติดเครื่องเร็วขึ้นเรื่อยๆครับแม่วันนี้ภาคเข้าปากภาคมันปากดีจริงๆครับ อาการหวัดหายเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ ดูแลสุขภาพด้วยแฟนมวยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ฝนตกดูครับพี่น้องอืม อาฝนไปงานก็เลยเป็นหวัดซะนี่อาทิตย์ที่แล้วครับแต่ตอนนี้เสียงเริ่มสิหายดีแล้วครับย่องเข้าไปน้องเออ ปังต่อมัดสายลำตัวเริ่มอาการไม่ดีครับความที่หัวใจเริ่มสิเต้นป๊อบเป็ดจังหวะกัดก้นทั้งบอบ ฮุกเข้าไปสักก้อนพักก้อนมาเราไป โอ้ครับ หายใจลึกๆลุกขึ้นมารวบรวมพละกำลังเอาเสียงเชียร์หลายปานนี้ยองจนตัวสัตว์เอาตัว <laughs> วางแค่วางที่มาตัวฮิตอืมเอายอกไปซับอีกที เอาตัวโอ้จันหมัดซ้ายโอ้ยเนาะ วาดบดีแท้เนาะ <laughs> เหมือนจะมีพละกำลังมาครับ โดนไปเป็นนับที่สองเอารอดไม่รอดครับธนมาลัยทองครับ จากมาลัยทองจะกลายเป็นมาลัย ยังไงครับแม่ มาลัยทองกลายเป็นมาลัยกองออยะพี่น้องครับ จอดยกสองครับ ปิดเกมไปฮะปังต่อครับ ดุทั้งพี่ทั้งน้องครับพี่ยกแรกน้องยกสองครับ สี่คู่นอกรวดครับพี่น้องครับ เฮี้ยนจริงๆครับ RWS ครับเรียกว่าสองสัปดาห์ติดเลยฮะสัปดาห์ที่แล้วก็สี่คู่ครับ สัปดาห์นี้ก็สี่คู่ไปอีกแล้วครับ นี่ภาพช้าครับ รัวเป็นตับ เอ็ม สิบหก ครับ เรียกได้ว่า แทบจะไม่มีห่วงเวลาได้ตอบโต้เลยครับธนามาลัยทองครับ สารภาพไปครับ ยกแรกนี่ดูว่ามาเตะเขาเถิดเทิงครับ ยกสองครับ โดนถอนคืนทบต้นทบดอกครับไม่รอดครับนี่ฮะ โดนลำตัวแล้วออกอาการชัดเจนครับ จบไปในยกที่สองฮะเป็นทางด้านของปังต่อพอหลักบุญครับนี่ศอกก่อนครับ โดนสะสมเรื่อยๆโดนจู่โจมหนักๆนะฮะด้วยความพร้อมที่ตัวเองก็เป็นรองอยู่แล้วครับที่บอกว่ามาแทนกระทันหันครับ ที่ปังต่อเนี่ยก็มวยยืนในรายการครับเดิมเนี่ยจะได้ชิงแชมป์กับ เพชรเดชหรือว่ามรดกเพชรเพชรเดชครับ คู่ชกนี่มีการ ป่วยถอนชกไปครับอ่ะกรรมการครับชูมืออย่างเป็นทางการครับปังต่อพอหลักบุญครับ นักชกอุบลชนะน็อกในยกที่สองครับ มาปิดท้ายที่คู่ห้าของรายการครับหนึ่งเดียวที่ครบยกแต่สดกันแบบสุดมันครับ รังขาวบอสังประภัยครับนักชกแดนใต้จากสงขลาครับเจอกับรามทินมานาพี่จากอิหร่านครับนี่หาจังหวะจะกดสูตรทะไม้ตายยึกแล้วยึกอีกจังหวะยังไม่ทันได้ว่าเท่าไปพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เนี่ยบัตรสิโคสูตรใส่เขาถือสูตรทองวัดสดี <laughs> นี่ครับ โดนหมัดวีไปวีมาครับรังขาวก็เริ่มงงว่าจะออกมาทรงไหนเอาเริ่มตั้งเกมได้ครับนี่ครับ เตะทีเดียวนี่เรียกได้ว่า ดูสวงแดงจึงครึ่งครับพี่น้องวางแข้งขวาอีกทีครับ ดูครับนักชกอิหร่านโดนใบๆก็หันลีหันขวางหันเป็นบักปินครับถือศอกเขา ยัดเข้าไปโหแหลมเหลือเกินครับ เขาจากสงขลาครับประท่านให้ครับ ไอ้ร่ำที่เริ่มเข้าก็ถึก อาการบอดีซะดี จัดจัดมาซับศอกอีกที งับศอกไปเอา มาบังดูงอกเข้าไปซับอีกทีนี่พุ่นน่ะยังเฮ็ดหน้าตาบอกว่าเป็นหยังเพิ่นมาบ่เป็นหยังตีทิศโอ้จังหวะนี้โดน เกี่ยวขาครับเสียหลักล้มไปครับ หยิบสกัดครับรามทินครับ พยายามจะ หาจังหวะตอบโต้โดนเข่าจังหวะนี้ศอกกลับโรโตโอ้โดนเหมือนกันครับโอ้โหร่วงกรรมการไม่นับครับร่างขาวเกือบไปครับ โอ้โหนี่ฮะ บุกเพลินๆครับ เดินไปโดนศอกกลับ ที่เรียกว่า ไม่ไม่รู้ว่าจะมาแบบไหนครับ ดีว่าฝืนเร็วครับสภาพร่างกายดีฮะร่างขาวครับเกือบแย่เหมือนกันครับ นี่ฮะ พอตั้งเกมได้ก็ โดนเป็นตับเหมือนเดิมครับรามทินครับ เรียกได้ว่าสะบักสะบอมครับนี่ฮะ แขนหน่อยต้องแต่งเดี๋ยวบางเวลาในย่ามใดสิเบิดเพิ่นมาเอาให้อิ่มเขาสักก้อนหำนี่ โอ้กองไปสองเลยครับ แทบจะลุกช้าแล้วฮะ มองหาพี่เลี้ยงครับ โอ้โหนี่ฮะพยายามจะใช้สูตรท่าไม้ตายแต่มันเริ่มไม่ได้ผลครับโดนเตะกินเปล่าไปอีกทีหนึ่งครับ แอบ ในท้ายไปปลายสุดท้ายครับนระคังก็ดังมาจังหวะที่โดนแข้งขวาแช่โชว์อีกทีหนึ่งก่อนระฆังดังครับ โอ้มันจริงๆครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ารำทีนี้ก็ทนเหลือเกินครับ สุดท้ายก็เป็นดังขาวบอสังประภัยครับชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงครับ ก็เป็นบทสรุป ผลการแข่งขันครับศึก RWS เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อต่อต่อไปนะฮะจะพยายามครับลงคลิปบ่อยๆครับ ผมบีมรีพอร์ตบรรยายความมันนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยกันแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ